คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ย่อมมีทั้งผู้ที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แต่ขอให้ตระหนักว่าการวิจารณ์คำวินิจฉัยที่กระทำโดยไม่สุจริต และใช้ถ้อยคำหรือมีความหมายหยาบคายเสียดสีหรืออาฆาตมาตร้าย จะมีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณา ศาลรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สามสิบแปด วรรคท้าย ซึ่งก็จะมีโทษ ทั้งตักเตือน จำคุก หรือปรับ ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ทุกท่านยืนฟังคำ บันทึกการอ่านคำวินิจฉัย นัดฟังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ผู้ร้องมาศาลส่วนผู้